ดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ากนกพร นกยูงวงศ์รองอันดับสามนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ่าเป็นไงติดตามเวที Miss Universe ตลอดทุกทุกทุกงานไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรานะคะก็เป็นลูกสาว ที พี เอ็น ด้วย แล้วก็ติดตามการประกวดมาโดยตลอดค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ปีนี้นะคะก็ได้มีโอกาสเป็น ซี ดี ด้วย ซึ่งก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเรา เลยทำให้เราเนี่ยได้ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ
อ่าแล้วเป็นซีดีเป็นไงเปลี่ยนสถานะเราแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกนะคะ ปีนี้ก็ช่วยดูแบบหลายจังหวัดเลยค่ะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ รวมไปถึงนะคะ แต่นางงามของเราแต่ละคนเนี่ยก็มีความหลากหลายสไตล์ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าใครจะได้มงกุฎไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าเราจะได้เข้ามาเป็นครอบครัว ที พี เอ็น ด้วยกันค่ะ
แล้วของเราดูแลซีดีจังหวัดไหนนะ
ค่ะ ก็มีพัทลุงนะคะ อยุธยา แล้วก็สมุทรสาครค่ะ
อ่าแล้วนางงามของเราเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยแต่ละคนคือมีความแตกต่างกันออกไปมากๆเลยค่ะ อย่างเอ่อพัทลุงนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอของ Real Size Beauty เป็นความมั่นใจและพี่เขาก็เป็นเชฟด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ของพี่เขารวมไปถึงเป็นอะไรที่แปลกใหม่ของเวที Miss Universe ของเราด้วยนะคะ แล้วก็พี่หมิวจอมพลังก็คือเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแม่หมิวของเรามากๆ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงหลังจากที่รอบ prelim ที่ผ่านมาทั้งชุดว่ายน้ำทั้งชุดราตรีชุดประจำชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็สาวงามทุกคนคือสวยกันมากๆ รวมไปถึงสาวงามของจังหวัดเรานะคะ ทั้งสามจังหวัดเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่มากๆนะคะ ไม่ว่าแบบว่าเอ่อเขาจะแบบเดินดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไง แต่สำหรับตัวฟ้าเองเนี่ยฟ้าก็มองว่าทั้งสามคนเนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้รอบถัดๆไปรวมไปถึงวันนี้ด้วยค่ะ
แล้วเป็นไงแล้วตัวเราเองเราเปลี่ยนเป็นซีดีแล้วเราจะกลับมาประกวดอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็มีแผนอยากจะ Road to นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเรามาหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อที่แบบว่าอยากจะลองดูนะคะ ว่าการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหน มันก็จะเพิ่มความเหนื่อยของเราไปอีกเลเวลหนึ่งเพื่อให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ มาผลักดันตัวเองในรูปแบบใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นทำให้เราโตขึ้น แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ โอเคงั้นฝากถึงวันนี้รอบ final แล้วที่เราจะได้ดูกัน
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นรอบ final แล้วนะคะของ Miss Universe Thailand ไม่ว่าใครจะได้มงกุฎไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยและเชื่อว่าปีนี้นะคะ สายสะพายไทยแลนด์ของเราจะแข็งแกร่งมากๆ และจะต้องไปคว้ามงเวที Miss Universe ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็อย่าลืมบอกให้เชียร์ทีมจังหวัดเราด้วย
อ่าก็นะคะฝากสามจังหวัดของฟ้าด้วยนะคะพระนครศรีอยุธยาพัทลุงแล้วก็สมุทรสาครนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเหนื่อยกันมากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ขอให้วันนี้นะคะ คนใดก็ได้นะคะ เข้าไปเป็นตัวแทนยืนท็อปห้าให้เราได้แบบเป็นกำลังใจชื่นใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันในปีถัดๆไปด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบวันนี้เดี๋ยวจะปล่อยทีเด็ดครั้งสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้นะคะจะมีไม้เด็ดชุดราตรีเราจะสวยแค่ไหนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ